คู่รักต่างวัยที่แบบว่าส่อแววเลิกหลังสามหลังผู้หญิงอะค่ะจู้จี้จุกจิกผู้ชายมากเกินไป
เออหลายคนก็เลยเข้าข่ายชูด
เป็นคู่เรา
คอทอหรือเปล่า
ไทยทีม
เออ
คู่นี้
มีข่าวนี้ด้วยเหรอคะ
ใช
ใช่ค่ะ
่
<laughs> จริงเหรอเพิ่งเคยได้ยินเลยอ่ะ
เออยังไง
แปลกจังเพิ่งแยกกันเมื่อกี้เองค่ะ
หมายถึง
ไม่แต่
หมายถึงแยกคือ
แยกกันไปทำ
<laughs> ไม่ใช่หมายความว่าเพิ่งเจอกันแล้ว
คือเขามาส่ง
อ๋อ
ก็เพิ่งแยกกันเมื่อกี้นี้เองก็ยังอยู่กันตลอดเจอกันทุกวัน
เออ เออมองครับเพราะหลายคนมองว่ามันไม่ค่อยได้เห็นความที่แบบหวานๆเพราะว่าปกติเราจะต้องแบบว่า TikTok ตลอดเวลา
โอ้ ไม่ขนาดนั้นเดี๋ยวทุกคนเห็นคลิป TikTok บ่อยเดี๋ยวจะเบื่อกันเก็บไว้ก่อนไม่ต้องลงบ่อย
เออ
แสดงว่าถ่ายไว้เยอะแต่ไม่ได้ลง
เออ
มีค่ะยังไม่ลง
เออ จริงๆครับจิมตกใจไหมอยู่ดีก็เราโดนชูดเป็นหนึ่งในคู่
<laughs> งงนะนี่เพิ่งได้ยินวันนี้เหมือนกันนะคะก็เลยแบบยังถามอยู่เลยว่าแบบเอ๊ะมีข่าวนี้ด้วยเหรออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าหรือว่าเพราะเราแบบอย่างเมื่อกี้ไม่ได้เสิร์ฟหวานหรือว่าไม่ได้คนก็เลยเอ๊ะ
เอ๊ะเหรอคะ อาจจะไม่ได้เห็น ในแบบสื่อหรือเปล่าก็เลยแบบว่าสงสัยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่จริงๆเราก็ยังเหมือนเดิมค่ะยังหวานกันเหมือนเดิมใครเห็นข้างนอกก็ยังเหมือนเดิม
อ่า เออ
จริงๆเป็นไงบ้างคะเวลาอยู่ในการที่เขายังแบบขี้อ้อนเหมือนเดิมเหมือนแรกๆไหมคะ
เหมือนเดิมนะคะจริงๆต้องบอกว่าคู่เราแบบค่อนข้างที่จะแบบเสมอต้นเสมอปลายเลยค่ะ
หรือว่าเป็นการทำงานที่ต่างคนต่างทำงานเยอะขึ้นมาเลยไม่ค่อยได้มีอะไรหวานๆให้ใครได้เห็น
เอาจริงๆนะเราอาจจะไม่ได้แบบว่าให้คนเห็นในมุมที่แบบ หวานๆหรือมันเราไม่ได้แบบว่าเปิดให้มันแบบ public ขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าอย่างที่บอกไปตั้งแต่แรกคือเราไม่ได้ปิดเลยถ้าสมมุติว่าใครไปเจอทับทิมกับพี่ไทด์ข้างนอกอะไรอย่างเงี้ยก็ยังคงเห็นเราใช้ชีวิตกันตามปกตินี่ล่าสุดก็เพิ่งไปเที่ยวไปงานด้วยกันมา
อืมไม่งั้นถามเรื่องความเสมอต้นเสมอปลายพี่ไทด์เป็นยังไงบ้าง
ก็เหมือนเดิมค่ะยังคงเหมือนเดิมทุกอย่างเลยแล้วเราก็มีความรู้สึกว่ามันพัฒนาขึ้นเรื่อยๆ
สิ่งที่เขาทำมาให้เราประจำเลยคืออะไรอะพี่
ให้เราประจำเหรอคะก็น่าจะในเรื่องของการแบบว่าดูแลเอาใจใส่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อย่างเรื่องอายุก่อนหน้านี้บอกว่าไม่ติดเลยที่อายุห่างกันตอนนี้ยังมีบ้างไหม
ไม่ <laughs> ไม่ติดเหมือนเดิมค่ะใช่เพราะว่าอย่าง เราไม่ได้รู้สึกถึงความแบบว่าต่างแบบที่มันเป็นแบบข้อใหญ่อะไรขนาดนั้นมันอาจจะมีเล็กๆน้อยๆบางมุมบางความคิดแต่มันไม่ใช่เรื่องใหญ่มันคือสิ่งที่เราแบบว่าปรับจูนกันได้หรือว่าเป็นสิ่งที่เราแบบเข้าใจกัน
อืมแล้วอย่างเราล่ะเป็นยังไงบ้างพอมันมีความรักพอมันมีพี่ไทด์มาอยู่ในชีวิตเราเปลี่ยนไปยังไงบ้าง
ทับทิมว่ามันมีความสุขนะคะมันเติมเต็มแล้วเราก็มีกำลังใจ ที่ดีไม่ว่าจะเป็นแบบในแง่ของการทำงานในเรื่องของการใช้ชีวิตหรืออะไรต่างๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะเหมือนแบบมีคนที่แบบคอย support เรา
เขาบอกเหมือนเราเปลี่ยนไปเลยคือแบบเป็นคนหวานๆไปเลยอยู่กับพี่ไทด์ที่ไรเขาจะขี้อ้อนจะโดนเนื้อโดนตัวเราตลอดเลย
หมายถึงใครเปลี่ยน
เหมือนแบบเราอะเปลี่ยนแบบเป็นหวานใช่
ทับทิมใช่ไหม
เพราะปกติเราเป็นคนนิ่ง
คนนิ่งๆเหรอคะ อืม มันก็ต้องมี moment แต่จริงๆเป็นคนแบบว่าขี้อ้อนขี้อ้อนบ้างเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะเวลาแบบเราอยู่ข้างนอกอาจจะเห็นว่าในแง่ของเวลาที่เราแบบทำงานอาจจะดูมีความเป็นแบบ มีความเป็นแบบผู้นำแต่ว่าเวลาที่เราอยู่ในที่ที่เราแบบรู้สึกว่า เอ้ยใช่เราไม่ต้องแบบว่าคอยแบบแข็งแกร่งอะไรขนาดนั้นก็ได้อะไรอย่างเงี้ยเราก็อาจจะมีโหมดหวานๆ
safe zone
soft ๆอ้อนๆบ้าง
พี่ตกใจนึกว่าถ้าพี่จะตอบว่าเราเป็นผู้นำครับตอนอยู่ใน safe zone
ไม่ใช่ <laughs> ไม่
เออแต่เขามองว่าพี่ไทยก็ตามใจเราทั้งข้างนอกแล้วก็ใน safe zone
ตามใจไหมเหรอคะก็แล้วแต่เรื่องค่ะแล้วแต่เรื่องแต่จริงๆพี่เขาก็จะบอกตลอดว่าแบบว่าเวลาเราถามเคยถามเหมือนกันว่าเออเนี่ยตามใจหรือเปล่าตามใจน้องหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกก็ต้องดูสิแล้วแต่เรื่องถ้าอันไหนที่มันแบบว่าโอเคมันก็ได้แต่อันไหนที่มันแบบ มันไม่โอเคอะก็ตามใจไม่ได้มันต้องแล้วแต่เขาจะพูดแบบเนี้ยเสมอ
แล้วมีไหมที่เขาไม่ตามใจเรา
เรื่องไหนที่เขาไม่โอเคที่บอกว่าอันเนี้ย พี่
ไม่ได้นะ
หรือไม่มี
ไม่มี
ตอนนี้ก็ยังไม่มี
ไม่มี เพราะเขาตามใจเราไง
<laughs> พูดซะดีเลย
<laughs> ตอนนี้ก็ยังไม่มี
เออความรักครั้งนี้เป็นไงบ้างมันดูรู้สึกว่าทุกอย่างมันโฟล์ไปหมด
ใช่ค่ะรู้สึกว่ามัน อย่างที่บอกไปว่ามันเหมือนแบบมันต่างจากแบบที่ผ่านๆมาทุกอย่างมันดูแบบลงตัวลงล็อกอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ด้วยเวลาอะไรที่มันผ่านไปแบบทุกๆวันอะไรอย่างเงี้ยมันรู้สึกว่ามันก็มีความหมาย
คนก็เลยวนกลับมาคำถามแรกว่าที่พี่ไทยบอกอยากแต่งงานเพราะว่ารักมันไม่ต้องการเวลารู้สึกยังไงบ้าง
ค่ะ โอ้ <chuckles>
เออหมายถึงว่าแต่งเลยตอนนี้ก็เวลาไม่ต้องแบบว่าเออไม่ต้องพิสูจน์กันนานอะไรอย่างเงี้ยเรามองยังไง
อ๋อจริงๆต้องบอกว่าการแต่งงานที่มีความรู้สึกว่ามันคือเรื่องใหญ่นะมันไม่ใช่เรื่องที่แบบว่าคิดว่าปุ๊บจะแต่งต่อให้เราแบบ รักมากๆอยากจะแต่งงานมากๆแต่สุดท้ายแล้วเราอย่าลืมว่าชีวิตความเป็นจริงในการที่แบบดำรงชีวิตอยู่อะมันมีรายละเอียด detail มากกว่านั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็ต้องวางแผนดีๆให้มันแบบรัดกุมแล้วก็ให้เรามีอนาคตที่แบบ เป็นไปตามแผนที่เราวางไว้
แล้ววันนี้มันกลมกล่อมนะ
กลมกล่อมไหมเหรอคะก็กลมกล่อมนะคะก็งอนกันบ้างทะเลาะกันบ้างหวานกันบ้างค่ะ
เออ เออแต่ไม่มีโปรเลยใช่ไหมหรือว่ามันเขาเป็นเสมอต้นตั้งแต่วันแรกจนวันนี้เขาก็ยังเป็น ไทด์ เอกพันธ์เหมือนเดิมคนดีคนเดิมที่เรารู้จัก
เหมือนเดิมค่ะเหมือนเดิมก็คนดีคนเดิม <laughs> ใช้คำว่าคนดีคนเดิมจริงๆเหมือนเดิมค่ะไม่ได้แบบว่ามีโปรอะไร
เออโอเค
ตามโอกาสมากกว่าอืม
อย่างตอนนี้มันเกิดอุทกภัยเกิดขึ้นเขาไปเราต้องไปกับเขามาหรือว่ายังไง
ถ้าคิวที่ว่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มีไปพรุ่งนี้จะเดินทางไปสุรินทร์ด้วยกันค่ะ
อืมโอเคค่ะ
แล้วแบบมีความเป็นห่วงอะไรกับเขาไหมคะเวลาเขาไปอย่างเงี้ยค่ะ
ก็เป็นห่วงนะคะจริงๆเป็นห่วงตลอดอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ คอยบอกตลอดเวลาไปไหนก็อยากให้เขาแบบระวังตัวดีๆอะไรอย่างเงี้ยอย่าประมาทนะบางทีแบบเขาแบบเฮฮาสนุกสนานเล่นอะไรอย่างเงี้ยก็แบบกลัวแบบจะไม่ระวัง อืม
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ครับพี่ถามตรงๆเลยเมื่อยแก้มแล้วดูยิ้มไม่หยุดเลยอ่ะ